ไปแล้วไปเล่นไฟเขา
ไม่เราไม่ได้ถอดเราแค่แบบปิดให้มันเฉยๆเดี๋ยวฝนมันตกน้ำเปียกเนี้ยเปียกช็อตอีก
แล้วเป็น ห่วงอะไรตลาดเขาดูแล
โคตรร้อนตอนนี้สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการหน่องเข้าครัวจ้าก็เป็นว่าเดี๋ยววันนี้เรามาซื้อของที่ตลาดนี้กันนะครับเอามันหมูอะไรวะเดี๋ยวรอดูเลยนะแขกรับเชิญของเราวันนี้นะ energy เขาจะขนาดไหนคือเริ่มมาแกก็มาสายซะแล้วเขาแวะกินข้าวอยู่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอ้าวไม่รู้หรอก
ใครพี่บอก คนดูรู้ไหมล่ะ
คนดูก็รู้ในปกเขาก็เขียนอยู่
เออว่ะ
วันนี้แขกรับเชิญนะฮะเป็นน้องมุกวรนิษฐ์นะครับผม
พี่หนุ่มเปลี่ยนเคสมือถือมา
นานแล้วนี่คือน้องวันใหม่ครับ
เดี๋ยวไม่ได้ทักเลย
อ๋อที่สำคัญนะฮะนี่ iPhone 14 นะครับ 14 Pro Max 1 TB ซื้อสดอ่ะ เดี๋ยวรอน้องมุกก่อนนะจ๊ะเรากำลังเดินตามหามุกวรนิษฐ์นะครับวันนี้ไปหาน้องมุกกันเราเจอแล้วไป คุณมุกอยู่นี่ครับทุกคน
ทำไมพี่นัดสถานที่มันเจอกันยากอะ
คุณสวัสดียัง
สวัสดีค่ะ
คุณแนะนำตัวยัง
พิธีกรก็ถามสิถามชื่ออะไรอะไรอย่างงี้ถามเลย
ไปที่ แนะนำตัวยัง
สวัสดีค่ะมุกวรนิษฐ์ค่ะ
ฝากผลงาน แล้วก็กลับไป
เธอมาได้ทันเวลาพอดียังกับรู้ใจ
สวัสดียัง
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวยัง
สวัสดีมุกวรนิษฐ์ค่ะผลงาน
ไม่ต้องผลงานไม่ต้องผลงานเอาไว้ก่อน
อ๋อโอเค
ใส่แมสสิ
ต้องเปิดรายการใหม่ปะ
ไม่ต้องแล้วทำไมไง
ปวดท้องมากอะปวดท้อง
ไปขี้ก่อนไหม
พี่ให้มาทำอะไรเนี่ยทำอะไรพี่ก็ต้องบอกก่อนเวลาพี่มาดีหัวกันพี่ก็ต้องบอกว่าให้หนูมาทำอะไร
หยุดก่อนใจเย็นๆก่อน ใจเย็นๆก่อน ก็นี่ฉันกำลังจะพูด ฉันกำลังจะพูด
ให้หนูมาทำไม่ใช่ว่ามาคุยเรื่องอะไร คุยแบบเรื่องชีวิตหรือว่าแบบให้ทำอะไร
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงคือเราเนี่ยจะมาซื้อวัตถุดิบกันแล้วเอาไปทำอาหารแต่ว่า
โอเค แล้วทำไมไม่ซื้อไปเลยเนี่ยข้าวมันไก่ไหหลำไม่ต้องไปทำ
เดี๋ยวสิ ไม่ใช่ นี่เป็นอะไรหน้าเป็นอะไร
แพงแพงแพง
ฮะ
แพงหนูเพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่แล้วก็เหมือนแบบว่าไปเชียงใหม่ก็ปาร์ตี้ทุกวันยกเว้นวันสุดท้ายกินไปแค่ปิ้งย่างแพงวันนี้กินปิ้งย่างไม่รู้ทำไมวันนี้ถึงแบบปวดหัว
แล้ว ถอนมาล่ะ
ถอนไป
ไปไม่ได้สิ
โอเค
แม่งรับไม่ตกบางทีบอกว่าเดี๋ยวซื้อวัตถุดิบใช่ไหมโดยที่เราเองก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะเขาจะมีมาให้เป็นคำใบ้เป็นคนฉลาดไหม
ได้ หรอ ก็สุดๆ
ใช่ไหม
เคลเวอร์
ซื้อเสร็จปุ๊บเราก็ไปทำอาหารกันที่ครัวกัน
ค่ะ
40 นาทีเอาเลยนะแจกกันไปเลย
ข้อสิ
อ่ะถือ เอาไปคิดเอง
แล้วพี่อ่ะพี่ไม่ต้องคิดเลยเหรอ
ก็บอกฉลาดไม่ใช่เหรอ
อ่ะช่วยกันหน่อยดิ
มันเป็นคำใบ้ทั้งหมดเลยเป็นคำใบ้มา
หอไอเฟลวัวหอไอเฟลวัวขี้
ที่กอลัมน์
กอลัมน์ของ
นี่หอไอเฟลที่ไหนล่ะ
หออะไรอ่ะ
หอไอเฟล หอไอเฟล
เอามานี่เร็วๆไม่มีเวลาแล้ว
หอนาฬิกา
หมู่สองหมู่สองคืออะไรวะ
นี่
แซลมอนปะ
ไม่ใช่อันนี้หมูอันนี้มันเป็นพวกสร้อยหมูสูตรสองคือแป้งน้ำตาลเผือกมันมันคืออะไรอ่ะ
หมู แล้วพี่จะเอาอวัยวะเพศลิงกับอวัยวะเพศของแพนด้ามากินทำไมเนี่ย
เห็นจะหน้าลิงกับหน้าแพนด้าก็ได้จะไปดูไข่มันทำไมล่ะ
อ่ะแล้วพี่ได้อะไรบ้างยัง
ยังเลย
พูดเหมือนเก่งเลย
ใจเย็นๆนะ
เร็วเร็วเร็ว
อย่าเหยียบตีน
ไม่ไหวแล้วยุงกัดแล้วเร็วเร็ว เร็วเร็วคิดสักอย่างสิพี่ด้วยเจ้าของรายการ
คานออ่ะคานอมาอีกแล้ว
ไหนคะโน
คาร์โบไฮเดรตก็คือคาใช่ป่ะอันนี้คือนอร์เวย์ใช่ป่ะนอใช่ป่ะอันนี้คือ คานอหมู เริ่มเข้าใจยังนี่มันโดนอะไรมาเนี่ย
แดงแล้วเนี่ยคันหนูแล้วเนี่ย
โอ๊ยไปซื้อยามาทาให้หน่อยดิ
แล้วตรงกลางดาบนี่คืออะไรอ่ะ
รับมีดดาบ
โอ๊ยมันยากเกินไป
ดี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 
ยาก
ดี
อะไรมายากมากแป๊บนึงก่อนจะคิดออกหนูอยากให้พี่ใส่เสื้อร้านหนูได้ปะหนูเอามาเผื่อเลยว่ารีดมาด้วยนะน่ารักมาก
เอาขายไปเลยขายไปเลยเอา
ร้านมิวก้าสตูดิโอนะคะในไอจีก็ไปดูได้
ค่าตัววันนี้ก็หักอ่ะไอ้ค่าโฆษณาไป
ไม่หักไม่หักไม่หักอันนี้เนื้อวัวมั้งเนื้อวัวอะไรมั้ง
อันนี้เจียวกระเทียมเจียวผู้เฒ่าเจียว
เจียวไข่ดาวไข่เจียวไข่เจียว
เท่าเจียวเต้าเจี้ยว ไปเราไปเปลี่ยนเสื้อก่อนเราเปลี่ยนตอนนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวอันนี้แหละจะได้ถ่ายในรายการมาเลย airtime เยอะๆ
เดินเข้าไปข้างในกันดีกว่า
ไม่ได้เลยอ่ะนี่หมดตั้งใจแล้วจริงไม่ได้เล่นเลยนาฬิกา
คิดไปหอนาฬิกาหอวอือกอหอวอุดล่ำ
อ๋อคือแบบหอหีบปะ
บอกเพื่อนสนิทที่ชื่อกุ้งว่าวันนี้ไม่ทำงานนะจะพูดว่าอะไรอีกุ้งนิกุลา ข้อ2จำนวน2อันหลอด
อ๋อมอหอมอปะ มอปะ
ได้หอม
หัว ไม่ใช่ละ
สมมติว่ามีเพื่อนชื่อกุ้งใช่ป่ะ แล้วแกบอกว่าวันนี้ไม่ทำงานนะอีกุ้งกูขี้เกียจ
วันนี้ไม่ทำงาน ขี้เกียจแล้วมันเป็นอะไรอ่ะถ้าสมมติแบบหนูไม่มางานวันนี้พี่ว่าหนูจะพูดอะไร
กูง่วงกูง่วง ลิงแพนด้ามันไม่ให้ไปดูไข่เขาทำไมวะ
ไข่ไข่
ใช่มันคือไข่อะไรอ่ะ
ไข่ก็ไข่แหละไข่ไก่
ไข่นี่ มันไก่อะไรนี่มันลิงอันนี้มันหมี
แล้วจะให้เอาไข่ลิงไข่หมีมาทำอาหารหรือไง เรื่องไข่แหละไม่แล้วหนูรู้แล้วนี่คือไข่
มีตัวหนึ่งอัน นี่มันต้องมีคนอย่างนี้เว้ย
ขนอหมูเต้าเจี้ยวนี่ไงนี่ไงอันนี้คือหออันนี้คือมอใช่ไหมวัวมันร้องมอมอหอมอ หัว เล็ก
หอมหัวเล็กเหรอ
หอมหัวเล็ก
มันไม่หอมหัวใหญ่ด้วยไม่น่าใช่หอมบอกเพื่อนสนิทที่ชื่อกุ้งว่าวันนี้ไม่ทำงานนะจะพูดว่าอะไรกุ้งเฮ้ยรู้แล้ว
โอ๊ย อะไรอ่ะ
แห้งป่ะ
แฮง
มันคือไอ้นี่เว้ยไอ้กุ้งวันนี้กูแห้งแต่มันเป็นกุ้งแห้ง กุ้งแห้ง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 
โอ้ยพี่ฉลาดเนาะดีๆมันยากมากเวลาคนเราไม่ไปทำงานมันต้องแฮงอย่างเดียวหรอ
นั่นน่ะเด็ เราไปซื้อของกันแล้วกัน
ได้ไปซื้อเต้าเจี้ยวก่อนแล้วกันไป
คุณป้าผมกลับมาแล้ว ผมกลับมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ไงที่คุณป้าบอกอะ
เต้าเจี้ยวมีไหมคะ
เต้าเจี้ยว ขนมหมู ผักเอ้ย
อะไรอะ
ผักกาด ผักกาด
ทำไมโอ๊ย
เดี๋ยวผมวนกลับมาอยากได้ตัวช่วยอันเนี้ย
เอามีตัวช่วยให้ด้วยเหรอขอได้ไหม
ใช่ เอาข้อหนึ่งดาบอะไรสักอย่าง
ทั้งสองคนต้องสลับบุคลิกกันจากนี้โอ้ยโอ้ยอาขึ้นมาก็คือ
อันเนี้ยรู้ป่ะอันเนี้ยมันง่ายรู้ป่ะเพราะบุคลิกเราทั้งสองคนมันเหมือนกันเลยเว้ย
โอ๊ยแกจะอะไรนักหนาเนี่ย
คันขึ้นมาทันทีเลยเนี่ย อ๋อยุงกัด ยุงกัด ไม่เล่นแล้วกลับด้วย กูกลับบ้านแล้วไปมาก่อนบ้านมาก่อน
ก็ใจเย็นๆก็ให้พูดก่อน
นี่กูเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย
อันนี้มันคือดาบญี่ปุ่นเนี่ยเรียกว่าอะไรพี่หน่อง
ใช่คาตานะ
แล้วถ้ามันหั่นตรงกลางไปเนี่ยคา Tana เอาตะออกก็คือคานะ
ค่ะคะน้า
คา Tana
มีคะน้าใช่ไหมคะเอาคะน้าเลย
ป้ามีต้นคะน้าไหมล่ะมีต้นคะน้าไหมต้นคะน้ามาอันหนึ่ง
โวยวายอะไรนักหนาเนี่ยแกมีปัญหานะ
character ผู้กองนิดป้าเอาคะน้ามาเร็วป้าเอาสองตัว
นี่ต้องมีสติ
โอ้คันเฮ้ยมาเร็วป้าเอามามันก็มีแห้งๆอยู่นิดนึงแหละมาจากกลับบ้านแล้วมา
พี่กลับมาเป็นตัวของตัวเองได้แล้ว
อะไรคะน้า แล้วถ้าเรามีแบบว่าเต้าเจี้ยวแล้วก็มีกุ้งแห้งแล้วก็มีคะน้าเราจะเอาไปทำอะไรได้บ้าง
เอาอีกแล้วมาฉลาด ไม่อย่าบอกไม่อย่าบอก
คะน้าหมูกรอบไง
เฮ้ยเราไม่คิดแล้วกินหมูอยากกินหมู อะไรกินหมูกินหมูนะ
อยากกินหมูกรอบใช่ไหมไปซื้อขนมซื้อเต้าเจี้ยวกันเต้าเจี้ยวจ้า
นี่ไงหมู ซื้อหมูเลยไหมทุกอย่างต้องมีหมู ทุกอย่างต้องมีหมูสับ
พี่ไม่คิดจะทำอาหารทะเลทำเค้กทำอะไรอย่างนี้หรอ
เออถ้าจะทำเค้กเหรอบ้าเค้กไม่ใส่เต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยวขายเต้าเจี้ยวหน่อยค่ะ
เนี่ยผูกเล็กพอ
อยากกินขนมจีนอันนี้เท่าไหร่จ๊ะ
25 บาทจ้ะ
ขนมหมูหนึ่งกล่อง
บอกกุ้งเป็นเพื่อนสนิทชื่อว่ากุ้งอีกุ้ง
หนึ่งกล่องแค่บอกไอ้กุ้งว่าไม่มาทำงานอ่ะอันนี้นะวันนี้กูไม่ไปทำงานนะ
กู ลา
กุ้งกุลา
เอ้ยกุ้งกุลา
ไม่เอากุ้งแห้งนะกุ้งกุลาอยู่ไหนกุ้งกุลา
5 ตัวได้อ่ะนี่ ใครมีกุ้งแล้วแหละ
เร็วๆเจอแล้ว
บัตรกุลา
อยู่ตรงนี้เอง
อันนี้กุ้งกุลาดำอันนี้คือนี้แหละ
อ๋อกุ้งกุลากับกุ้งกุลาดำคืออันเดียวกันเหรอแล้วกุ้งกูแห้งมีไหมพี่ ไม่มีกุ้งกูแห้งไอ้นี่แห้ง กุ้งว่าสดแล้ว ผมสดกว่า
โสด
ทำอาหารแล้วปกติ
ไม่ทำ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยใช่ไหม
ไม่รู้เลย
อย่างนี้พอจะนึกออกไหม
ไม่ อยากกลับบ้านแล้ว หนูไปเข้าห้องน้ำแล้วพี่ทำเองละ
แข่งมาเหรอ
อ๋อเออมา
แข่งมา
ไม่ใช่
แครี่ต่อเองได้ระวังระวังระวังน้องมุกครับอยู่ๆแขกก็มาครับ
แขกอะไรครับพี่
แขกตี้มา แขกมาไวๆไม่ได้คงแค่ไปล้างมือ
แขกกลับแล้วเหรอ
อ๋อหรือว่าห้องน้ำเต็ม
ราดหน้ากุ้งปะ
เฮ้ยกลับมาปุ๊บแล้วหน้ากุ้งเลยว่ะไม่ใช่แล้วไปไหนมา
เข้าห้องน้ำ
เสร็จแล้วเหรอ
เออไม่ได้ปวดอะไรเหมือนปวดหัว
อ๋อหนีเฉยๆแค่หนีเฉยๆหาเรื่อง
ปวดหัวอะไรวะพี่ไม่แบบไม่ไหวแล้ว
หาเรื่องออกเฉยๆอ๋อ
ต้องไปกับตรงนี้เอาใหม่ มีกุ้งอ่ะมีเต้าเจี้ยวกุ้งกับเต้าเจี้ยวมันมีคะน้าขอไปเข้าห้องน้ำอีกแล้ว
ได้
ปวดหัว
ไปพักก่อนเอามาอ๋อตรงนี้มันอึดอาจจะไปนี่มัน ตามใจเขาหน่อย
ก็เนี่ยมีคะน้ามีกุ้งมีราดหน้ามีขนอ
ขอเนี่ยขอตัวนี้ขออันเนี้ย
ผมบอกให้ พริกหยวกกับมะเขือเทศเนี่ยเป็นผักหรือผลไม้
เพราะถ้ามา
ผลไม้ ผัก
ทั้งสองอันคือผักหมดเลย
มันคือผลไม้ครับคิดเอาเอง
หนูบอกไปแล้วว่าผลไม้เนี่ยหนูบอกผลไม้
แล้วลิ้นมันติดฟันยังไม่แกะออกสักทีปะ ขอตัวหอนาฬิกาเนี่ยมันคืออะไร
หนูตอบไปแล้วว่าผลไม้
อ๋อ
อ๋อโอเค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 
วัวมันร้องว่า
โอเคมออึ
มอ หอมออึ
อุด
อือ
อึมอ
มึกมึก
ไหม
หอมออึกอมึก
มึก มึก
สองตัวเอง
ขอสองตัวค่ะ
ตัวเดียวพอนะ
เขาเขียนมาว่าสองตัว
400นี่คือโลละ400เหรอ
ประหยัดเหรอรายการมันไม่มีงบเลยถึงไงซื้อปลาหมึกสองตัวพี่จะถามอยู่นั่นแหละ
เอ๋ย
อะ ตัวเดียวกับสองตัวชีวิตมันลำบากมากเลยแล้วไงปลาหมึกตัวเดียวให้มันรู้ว่าคุณธนาซื้อไม่ได้บ่นอู้
ผมจะบอกให้เดี๋ยวเอาเงินไปค่าตัวแล้วก็ไปเลย
ไม่เอา
หมู หมึกกุ้ง
หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
ขอบคุณมาก
เฮ้ยคนเหมือนกันเลยอะน่ากลัวมากเราต้องแยกกันแล้วล่ะ
ช่วยผมจ่ายครึ่งราคาผมบอกข้อนี้เลย
ไม่จ่ายไม่จ่ายไม่จ่าย
เนี่ย งกมาก
เงินแกนะ
อ๋อโอเค
เอาละเอาเงียบเลย
ก็เลยประหยัดเอาไว้แล้วกัน
เงียบเลยเงียบเลย
ประหยัดเอาไว้ประหยัด
เหลือ5 นาทีมาจ่ายคนละครึ่งดีกว่าครึ่งหนึ่งดีกว่าเสียเต็ม
อันนี้คือลิงอะไรครับ
ใบมาใบมา
มันคือบาบูนมันดูง่ายตายบาบูน
ลิงเหงา
ลิงแพนด้า
อันนี้คือบา
ลิงกับหมี
ด้า
หมีไข่ บะหมี่ไข่
เก็บไปทายเอง
ดีดีดี
โยนไปทายเอง
ดี ดีดีบะหมี่ไข่
บะหมี่ไข่คืออันนี้ใช่หรือไม่
ใช่แล้ว พี่เล่นลูกเป็ด
โอ้ยขอบคุณค่ะ
คนละคนเปล่า
คนเดียวกัน แล้วสวยไหมคะ
ชอบ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ
เห็นแค่ตาผมจริงๆปากผมงี้ อันนี้มีกี่ก้อนครับอุ้ยเต็มเลยเอาเล็กกว่านี้ได้ไหมฮะ
บะหมี
เสียตังค์เลยอะ
่ ไฮโซธนาบะหมี่จะแยกขอแยกเขาซื้อ อายไหมเป็นดาราเป็นดาราค่ะ
ไม่ เป็นไรเพราะว่าเราอะเวลาเราซื้ออะแล้วมันเหลือมันไม่รู้จะเอาไปทำอะไรไงเนี่ยหรอกนะ
ให้ก็เนี่ยทีมงานตั้งเยอะแยะถ้าพี่เลี้ยงทีมงานดีๆเขาคงไม่น่าบึ้งมาทำงานอย่างนี้หรอก มาอยู่ช่องมุกวรนิษฐ์ได้นะคะเลี้ยงดีช่องนั้นเขาน่ารัก จ่ายตังค์จ่ายตังค์
เราต้องจ่ายเงินเขาคนละครึ่งแล้ว
ใครกับใครคนละครึ่ง
ไม่ฉันเดียว
ไม่เกี่ยวหนู เอาไปเลย
สนุกไหมพี่ นิดนึงอ่ะละครนิดนึง
เอาใหม่
สนุกไหมพี่
โอ้สนุกแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้มาหนูขอกลับบ้าน คนที่มีธุระต่อ
พอนึกออกไหมว่าเมนูคืออะไร
บะหมี่ราดหน้า
ราดหน้ามีกรอบเหรอ
ราดหน้ามีเส้น
เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปจากตรงนี้เราไปที่ครัวกันไปด้วยนะ
เอามุกไปนะ
ต้องไปด้วยนะ
มุกเอาไว้ช่วงนี้มุก
ครัวหนีหายไปแล้ว
มีหนังเรื่อง Postman นะคะก็
เดี๋ยวฝาก
อ๋อ
ฝากตรงนู้นได้ฝากตรงนู้นได้ไหม
อยากกลับมา ไม่ผู้จัดการเรียกแล้วเดี๋ยวมีการต่อที่สตูข้างๆ
ครัวเดี๋ยวเจอครัวไปเอามือปิดกล้องดิ
เป็นทางวีล็อก
ฉันไม่เคยทำนะคนอื่นทำตลอดไป อ่ะโอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่ครัวแล้ว
ค่ะ
นะฮะ
เราต้องทำอาหารเองเหรอ
นี่ไงที่เราซื้อมานี่ไงผักเผือกกุ้งเกิ้งอะไรทั้งหลายเนี่ย
นี่พี่เป็นคนจัดปะ
ใช่
โป๊มาก
จริง
หนูเห็นอยู่ทีมงานจัด
จริง ความจริงเสื้อเขาสวยเหมือนกันนะ
จริงค่ะโอ้ยพี่หน่องจัดดีนะเนี่ย
ใช่ไหมเห็นไหมเห็นไหม
จัดเรียบร้อยมากเลยเหมือนคนทำอาหารเก่ง
<coughs> ซื้อได้นะฮะมิโก้นะครับ
มิลก้า
ขึ้นไอจีด้วยขึ้นมิโก้นะ
ค่ะ
นะฮะเรามาดูก่อนว่าเราซื้อวัตถุดิบมาถูกหรือเปล่าข้อแรก
ข้อแรก
เป็นตัวช่วยมานะฮะเป็นคะน้าถูกต้องข้อ2 เป็น
อันนี้คือคะน้า ข้อ 2คือหมึก
หมึกใช่ไหมหอมออึ
อึ
กอหมึกข้อ 3
กอหมึกข้อ3 คือกุ้งกุลา
ใช่ไหมกุ้ง
ซึ่งเราแถมให้เป็นกุ้งกุลาดำ
อันที่4บะหมี่ไข่อันนี้เป็นบาบูนเป็นหมีแล้วก็เป็นไข่ทั้งสองลูกเป็นบะหมี่ไข่มา
หมีไข่ ยากมาก
ใช่แต่อันนี้ยากจริงนี่ยากจริงใช่
ยากมากแล้วคานอหมูอันนี้พี่ได้ตั้งแต่อันแรกเลย
ข้อ 5 นอหมู ใช่
อันไหนคือคานอ
สารอาหารคาร์โบไฮเดรตแล้วก็นอร์เวย์แล้วก็มูเตลูเป็นคานอหมู
นี่ แล้วก็อันที่6เป็นเต้าเจี้ยว
ผู้เท่าเต่ากับไข่เจียวเต้าเจี้ยว
ถูกหมดเลยมุกไม่เสียตังค์
แต่ว่าเราต้องจ่ายเงินให้เขาครึ่งหนึ่งใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเคอะอะไรอะขันอะไร เราต้องเลือก
พี่เราทำเหมือนว่ามุกเป็นคนแปลกแต่ว่ามันไม่ได้แปลกขนาดนั้น
เธอแปลก เธอแปลกอ่ะทีนี้เนี่ยเราต้องเลือกอุปกรณ์กันแต่ก่อนที่จะเลือกอุปกรณ์เนี่ยเราต้องมาดูว่าเฮ้ยเมนูที่เราทำเนี่ยวันนี้มันคืออะไรเว้ยจะดูจากนี้แล้วอะวัตถุดิบแล้วอะคิดว่ามันคืออะไร อ่ะเงียบทำไมล่ะ
ปกติเต้าเจี้ยวเอาไว้ทำอะไรหนูไม่รู้
เต้าเจี้ยวเอาไว้ใส่ราดหน้า
อ่ะงั้นก็ทำเป็นราดหน้าพี่ทำอะไร
ราดหน้า หมี่กรอบอุปกรณ์ ผมว่าต้องใช้หม้อในการลวกเส้นแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาไปเนี่ยแล้วเราไม่ใช้อ่ะเขาคิดเงินอีก200 บาทนะ
เป็นอะไรรายการนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขุดเลือดขุดเนื้อ
ขอบคุณมากครับ
คนที่โดนเก็บอ่ะคือพี่หน่องนะพี่
อ๋อเหรองั้นก็เดี๋ยวเอาช้อนตวงไปด้วย
หม้ออ่ะหม้อไม่กรอบ
หนูทำอาหารไม่เป็นเพิ่งรู้ว่าเป็นรายการอาหารบ้าปะเนี่ยชวนมาอะไรเนี่ย
ตอนเขาส่งไปก็บอกว่าทำอาหารไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้อ่านไม่ได้อ่านไม่ได้อ่าน
อ่ะขึ้นมาบนนี้อ่ะ อ่ะปิดไว้อ่ะ
เป็นกางเกง
ปิดไว้อ่ะทีนี้ราดหน้าใช้อันนี้ที่ลวกเส้นที่ลวกเส้น
อันนี้ต้องใ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมที่ลวกเส้น
ต้องใช้
งั้นเอาอีกหม้อหนึ่ง
อันนี้ต้องต้มอันนั้นต้องแกะด้วยนะ
ได้
วันนี้เริ่มสนุกกับการทำอาหาร
พอแล้วอุปกรณ์ครบแล้ว
พี่จะเอาหม้อมาสองอันทำไมอ่ะ
โอเคพอแล้วอ่ะมาเท่านี้เมนูวันนี้ก็คือ
ราดหน้าทะเลหมี่กรอบครับ
หนูบอกแล้วว่ากรอบเห็นไหม
นั่นแหละสลับกันได้
มีกรอบแล้วมีกรอบทำไงวะ
หมี่กรอบ เล่นเกม
เราเริ่มทำเลยเราเริ่มทำเลยเริ่มยังไงเริ่มยังไง
พี่ทำอาหารไม่เป็นเหรอ
ไม่เป็นว่ะ
บ้าแล้วพี่ทำรายการนี้ทำไม บ้าปะเนี่ย
ตั้งไฟปานกลาง
ได้หนูเองหนูเอง
พอน้ำมันเริ่มร้อนใส่บะหมี่ลงไปทอดหนึ่งเส้น
บ้าคนอะไรทอดหนึ่งเส้นทำไม
ลองให้ลองตั้งไฟตั้งไฟ
มันต้องไม่ใช่อันนี้หรอ
อยากได้นี้ก็เอานี้
อันนั้นก็ได้
เฮ้ย ลงไปเลย ฉันจะหั่นกุ้งแกะกุ้ง
หนูจะแกะกุ้งหนูแกะได้
โอเคอ่ะแกะได้ใช่ไหม
ใช่ เฮ้ยลำบากอ่ะ
หูคำถามแรกมันยิงมาเลยว่ามุกมีแฟนหรือยัง
<laughs> ตอนนี้ไม่มี
นี่คือโสดมานานยัง
โสดมาเป็นปีแล้วค่ะ
พี่หน่องชอบผู้หญิงแกะกุ้งไหมพี่
แต่คำถามที่สองเนี่ยไม่อยากถามเพราะว่าเนี่ยมุกคุยเก่งจังเลยอยากคุยเก่งบ้างไม่อยาก
เออมุกถามกลับดีกว่า
ทวนคิวดิ ว่า
ว่าแบบพี่รำคาญหนูอะ
ใช่
<laughs> รำคาญมากเลยเหรอ
พอสมควรเลยอ่ะ
พี่ก็ต้องอดทนหน่อยได้ไหมล่ะจริงๆเราเพิ่งรู้จักกันนะทุกคนพี่เล่าดิว่ามันแบบพี่รู้สึกไงเจอหนูครั้งแรกแบบเฮ้ยประทับใจเวอร์
ใช่เราไม่รำคาญหรอก ตอนนั้นไปเจอที่งานคอนกามิใช่ป่ะ
ใช่พี่ไปเชียร์ใครอ่ะ
ซึ่ง เดี๋ยวก็ไปดูทุกคนนั่นแหละแล้วก็พอดีเราจะขึ้นลิฟต์ไป มุกกับเพื่อนๆ ผู้น่าสงสาร มุกก็บอกว่าเฮ้ยพี่เดี๋ยวต้องมีถ่ายด้วยกันนี่นะ
พี่หน่องเหมือนแบบไม่ต้อนรับแบบ อะไรถ่ายอะไรทำไม
ด้วยความที่เราไม่ค่อยรู้จักถ้าเกิดว่าเราไม่ค่อยรู้จักคนอื่นอ่ะเราก็จะแบบเฮ้ย เก่งๆแหละเราก็ไม่กล้าคุยด้วยไม่ใช่ไม่ได้ว่าไม่ได้
ว่ามุกวะเนี่ย มุกก็ไม่ได้รู้จักพี่เหมือนกันนะ
พอมุกบอกว่าเดี๋ยวมีถ่ายด้วยกันนี่พี่เราบอกว่าใช่เดี๋ยวเอาไว้เจอกันนะใช่
แล้วเรารู้จักกันได้ไงอ่ะอ๋อพี่ไดเรกมา
อ้าวไม่อันนี้ไม่ผิดก็คือแค่บอกว่าเดี๋ยวมีถ่ายกันใช่ไหมอะไรอย่างนี้
เดี๋ยว นัดคิววันไหนวันไหนว่างแป๊บนึงสวยมาก พี่เหนื่อยนะเนี่ยเออ
ได้คือที่พิมพ์ไปถามว่าเดี๋ยวจะนัดกันวันไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนั่นมันคือจุดเริ่มต้นของความชิบหาย
ต่อ อืม <laughs> แต่หนูเห็นว่าแบบเขาอ่ะเขามีอะไรคล้ายๆเรา
คือ ไม่มีอะไร
<laughs> เหมือนพี่หน่องเป็นคนที่แบบเวลาเราแบบเราป่วงใส่แล้วแบบพี่ด่าคือเหมือนแบบ
ชอบใจ
เราชอบคนที่แบบเถียงกับเราอ่ะ
คือเราก็ไม่ได้ด่าหรอกเราก็แค่แบบพิมพ์เล่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะพิมพ์กวนตีนเฉยๆไม่มีอะไร
เออ ใช่เท่านั้นแหละ <laughs> คุยสนุกเลย
อืม
คุยสนุกมากแล้วก็ได้พี่ชายสุดที่รักมาคนหนึ่ง
อ่า เออ หั่นปลาหมึกให้หน่อยครับ
<laughs> หั่นยังไงนี่เหรอนี่เหรอ
ใช่เออ น้ำมูกไหลใช่ไหมเนี่ย
คือมุกเป็นคนแบบเวลาแบบเจอกลิ่นอะไรเงี้ยจะแบบนิดนึง
ภูมิแพ้ คุณมุกเรามีนี่มาให้เราต้องจริงๆเราต้องใส่ก่อนที่จะทำอาหารกันนะ ผ้ากันเปื้อน
เขาอยากจะมาโปรโมทเสื้อเขา
อุ้ยน่ารักอ่ะมี Sugar Bunny ด้วยอ่ะพี่รู้ได้ไงอ่ะมุกชอบ
เห็นไหม
Sugar Bunny อ่ะทีมงานเนาะ
ทำงานบ้านสิวะ
โอ้บ้าบ้าบอจริงเหรอแล้วทำไมไม่ทำกันบ้างเพราะว่ากูทำอาหารไม่เป็นเรื่องนี้รู้ไหม
นี่วันนี้เป็นสกุลงิ
อุ้ยถ่ายรูปถ่ายรูป
มาทำต่อเดี๋ยวเรารีบเก็บไอ้นี่ก่อนดีกว่าเอาลงไปได้เลย ไหมเนี่ย
ว้าย มาแล้ว พี่รีบพลิกดิอ้ายเหม็นมาก
โอ้ยพลิกยังไงอ่ะ
เหม็นมาก
ชิบหายแล้ว
แดกไม่ได้เลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่อันนี้กินอันนี้ยังไม่ไหม้ยังได้ตรงนี้ยังไม่ได้ตรงกลางยังไม่ได้
ใส่จานนี้ทิ้งอ่ะ
มันยังได้อยู่
เอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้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 
ว่าอันนี้ยังใช้ได้นะมันใช้ได้พี่แค่ต้องอดทนอีกนิดนึงข้างในให้มันสุกเนี่ย
ถ้าอดทนข้างนอกมันจะยิ่งไหม้ไง
เอาลงไปใหม่เอาลงไปใหม่นะ
ขึ้นเลย
เนี่ยไอ้ตรงนี้มันยังขาว
ขึ้นเลยเดี๋ยวไปอยู่ในท้องเหมือนกันแหละกูหงุดหงิดมาก
เดี๋ยวผมขอรีไฟก่อนอันนี้แปลว่าเป็นบทเรียนแล้วมาอันนี้เป็นบทเรียนแล้วผมจะใส่ใหม่นะ
รอบนี้มาอย่าง
มีวิธีแล้ว ไม่ใช่อะดิมันไหม้
นู่นนี่นั่นก็กินได้
เนี่ยมันไหม้มันไหม้มันไหม้มา
นี่แหละเว้ย
พร้อมพริก
ทำไม
เออเฮ้ยเขามีหลักการเว้ย เฮ้ยคราวนี้ดูดีว่ะ
เห็นไหม จะขึ้นไปนั่งแล้วเหรอ มุกชอบดูการ์ตูนเรื่องอะไรอ่ะ
มุกชอบดูอนิเมะมุกดูหลายเรื่อง
ชอบดูการ์ตูนอนิเมะเหรอ
ดูอนิเมะ พี่ดูบ้างพี่ดูอนิเมะ
ไม่ค่อยอ่ะไม่ค่อยดูการ์ตูนเรื่อง
ก็ดูบ้างถ้ามีเพื่อน
แล้วอิซูก้าบันนี่มันคืออะไรอ่ะ
ตัวละครตัวหนึ่งในซาริโอ
นี่ผู้ช่วยเหรอ
โอ้ยวุ่นวายสู้ๆนะ สู้ๆอ้าวแล้วทำไมของพี่เป็นอันเนี้ย พี่เป็นตัวละครที่พี่ชอบเหรอ
ฉันมีหลายแบบมากเลยเสื้อฉันอ่ะ
งบเยอะอย่างนี้ทำไมพี่ไม่ไปซื้อปลาหมึกสองตัวเมื่อกี้ล่ะเอามาทำอยู่นั่นแหละผ้าน่ะ
งั้นเอาเสื้อคืน ฉันไปดูรายการก็มาดิครับแล้วไปออกมาใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็จะเห็นเหมือนกับมีนั่งคุยกันว่าชอบตัวอะไรใช่ไหม
อ๋อก็เลยบอกชอบตัวนี้
ไปเจอมาเห็นนะ
ว้าวซ่าเป็นอย่างเดียวที่ทำกันบ้าน เทให้มันถูกก่อนหันมอง หันมาเลยค่ะ
ขอบคุณครับเอาวางไว้ จังหวะนี้เราต้องมี วิธีทำแล้ว
ช่วยแบบเต็มที่เลยถ้าพี่หน่องตอบข้อนี้ได้พี่มุกอะเขาเป็นคนที่แบบไม่ชอบอาบน้ำมากผมจะถามพี่ว่าการที่เขาไม่อาบน้ำมากที่สุดเนี่ยเขาสามารถ แบบอยู่ได้กี่วันที่แบบ
ปุ๋ย
จริงเหรอไม่เดี๋ยวก่อนเพราะอะไรถึงไม่ชอบอาบน้ำ
นานที่สุด
ไม่ใช่ไม่ชอบ
แต่
ขี้เกียจ
ขี้เกียจ
5 วันอยู่ไหวไหม
ไม่อันนี้ให้ทายเลย
5 วัน
โอ๊ยไม่อยากพูดเลยเรื่องนี้อายเหมือนกัน
เกิน 5อีกเหรอ
ผมให้อีกทีหนึ่งเกิน
7 วันอาทิตย์หนึ่งแบบไม่ได้แล้วเหรอ
โอ๊ยหนูขอค่าตัวเพิ่มนะเทปนี้อายคน
เฮ้ย
แค่3 วันก็ไม่ไหวละแกกี่วัน
15 15 15 วัน มันหนาวอยู่เมืองหนาว
อ๋ออยู่เมืองหนาวไปเที่ยวไหนมา
ใช่มันได้เช็ดตัว
อ๋อแล้วมันหนาว
เออตอนนั้นมันช่วงหนาวมากเช็ดตัวไง
นึกว่าอยู่ที่ไทยแล้วไม่อาบน้ำ
อยู่ที่ไทยกี่วันพี่
3 วันเลย
มายุ่งกับฉัน ขอร้อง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 
พี่ปุ๋ยช่วยได้เต็มที่เลย
ใช่แล้วใช่แล้ว
มาให้ปุ๋ยช่วยเลยครับ
ใส่
ค่ะ
คนอร์เลยค่ะ
เพราะว่าดูทรงแล้วไม่น่าจะ
แล้วก็ใส่ซีอิ๊ว
มันยังไม่เดือดนะ
พวกซีอิ๊วน้ำตาลชูรสปรุงรส
ปรุงรสปรุงรส
ซีอิ๊วไปเนี่ยหนูใส่นี้เนี่ยนะใส่เยอะป่ะ
ได้เลยได้เลย
ครึ่งถ้วย ใช่
นี่น้ำตาลนี่น้ำตาลนี่น้ำตาลเอ้ยอันนี้ชูรส
อันนี้
ชูรสครึ่งหนึ่ง
น้ำปลาป่ะคะใส่นิดนึงไหมคะให้มันครบ
กะใส่อย่างเดียว
นี่ผงนัว
อืม
ลวกผักลวกผักกันเถอะสั่งราดหน้ามากินหรอ
ต้มน้ำ ใช่
น่าเกลียดมาก
เฮ้ย
น่าเกลียดมากทีมงานมุกสั่งราดหน้ามากินแล้วมาดูแล้วกันว่าอันนั้นกับอันเนี้ยไหนอร่อยกว่ากัน
โอ้ยไม่ต้องรอเลยบอกไม่ต้องรอไม่ต้องรอกินเลยแล้วบอกว่าอร่อยมากอันนั้นปุ๋ยเดี๋ยวผมมันจะเอาผักต้มในน้ำมันนั้นไปเลย
พี่ถามว่าอะไรนะ
นะ
โอ๊ยไม่ไหวละ
ของสด
ผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน
แล้วพี่ทำทำไมรายการทำอาหารน่ะ
ไม่ปกติมันจะมีคนช่วยกันทำนะ
ว้าว
ว้าว
ด่ากูปะเนี่ย ตั้งกระทะ
แล้วก็เดี๋ยวใส่กุ้งใส่หมึกได้เลย
ใช่
เฮ้ยพี่เชื่อใจในตัวพี่หน่องพี่
เศร้าอ่ะ
เนี่ยมันเป็นวิธีการที่ให้เราแยกจากกันเว้ย งั้นเดี๋ยวไปที่รายการมุกวันละนิดอะไรน่ะ
เอาใส่กุ้งนะ
ทำอาหารกัน
ใส่กุ้งลงไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โนเอง
เอาไม่คุ้มเออมุก
กุ้งและหมึกกุ้งและหมึก
โอเคผักไปเลยลูก
มันดูน่ากินอยู่นะ พี่ชิมเลย
เป็นไง
เอาอร่อย
จริงเหรอ
อร่อย
ชัวร์
อร่อยร้อนนะ
น้ำพอไหมน้ำพอไหม น้ำอีกนิดนึง
อุ้ยอร่อย
น้ำอีกนิดนึง
อร่อยใช่
น้ำ
อร่อย
ใช่ปะล่ะอร่อย
อ่า
แล้วไงต่อครับแล้วไงต่อครับ
ตอนนี้เอาไข่หนึ่งฟองตีในถ้วย
แล้วไงต่อครับโหยากมากนะเนี่ยยากมากนะเนี่ย
อ่าใส่เต้าเจี้ยว
ถ่ายออกมายังไงครับ
ใส่ในหม้อเนี่ยค่ะ
เต้าเจี้ยวมาเต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยวหนึ่ง สองสองพอเพราะมันเค็มอยู่นะใช่ไหมมันเค็มอยู่นะ
พอ ผสมแป้งยัง
ยังนะครับ
ผสมในนั้นเหรอคะ
ผสมที่ไหนอะ
เอาน้ำตักใส่ถ้วย
เยอะไปปะ
ไม่เราไม่ได้ใส่หมดไง
อ่าคนให้ละลายเลยค่ะ
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
ใส่เลยค่ะใส่ในไข่
ในนี้นะคะ
ใส่ในไข่ เร็วๆโอเค แล้วก็คนวิธีคนด้วย เออ เป็นไง
เฮ้ยอ๋อวิธีการทำราดหน้าเป็นอย่างนี้นี่เองการทำราดหน้า
เฮ้ยแต่หนูว่ามันดูดีนะแม่
นี่
เอออ่ะใส่ไป
มาเรียบร้อย
อ่ะ
พี่ผักน้อยไป
อ๋อเสร็จแล้วนี่ว่า
ใช่
เอาผักลงไปอีกดีมันน้อยไปอ่ะไม่มีผักเลยมันดูไม่ healthy
ปกติกินผักไหม
ไม่กิน
อ้าวหกหมดแล้วอ่ะ
ทำไม่เป็นก็ฝืนอ่ะว้ายพี่เสียดาย
อร่อย บอกเลยอร่อยมุกว่าตัวเองเป็นคนยังไงอ่ะ
คะ น่ารัก
เป็นคน hyper เหรอ
ใช่มุกเป็นคนอยู่นิ่งๆไม่ค่อยได้มุกเป็นคนนิ่งแล้วนิ่งๆแล้วรู้สึกว่าไม่มีประโยชน์
มาเรียบร้อยครับนี่
ดูดีมาก
มุกตั้งชื่อเมนูหน่อยสิ
ราดหน้าพี่ชายสุดที่รัก
เอาช้อนส้อมมามาลองชิมกันอันนี้ของคุณ
ครับ
ลองชิมกันชิมหมี่ด้วยนะ มองว่ามันข้นเกินไปหน่อย แต่คือรสชาติดีแล้วว่าแน่นอนใช่ปะใช่ปะ
อร่อย แล้วหนูว่าข้นๆอย่างนี้ก็อร่อยเหรอ
มันอร่อยว่ะ
มันไม่ใช่ราดหน้า
มันอร่อยจริงว่ะแต่ไม่ได้อร่อยแบบราดหน้านะ
หวาน แล้วมันถูกต้อง
อร่อยแบบโจ๊กอ่ะ
ไหมวะเนี่ย
มาทีนี้ เอาร้าน ยอดฝีมือมา ถ้าเดาไม่ผิดร้านอยู่ตรงเดอะวอล์ก นี่นะครับร้านยอดฝีมือนะครับผมร้านชื่อว่าราดหน้ายอดผักสูตร40 ปีลองชิมสิ
เส้นเขาดูแบบสีเขาสม่ำเสมอกว่าเราเยอะนะ
ใช่ก็เขาทอดเป็นไง
เราทอดไม่เป็นตรงไหนคะเรา professional ค่ะ
ถูกตรงนะครับ มาลองชิมดู
หนูชิมแล้วนะ
นี่สีเขาดีของเราเยอะเลย <laughs> ทำไมอ่ะ
ของเราอร่อยกว่า หนูชอบของเรามากกว่า
โอเค
เพราะว่าหนูเป็นคนชอบกินเค็มอันนี้มันหวานกว่า ใช่ไหมเอาดีๆพูดจริงๆอ่ะพี่ชอบอันไหนมากกว่า
เราชอบอันนี้มากกว่า
เอาเหรอทำไมอ่ะ
ใช่
เพราะอะไรอ่ะ
มันคือราดหน้าแต่รสชาติเขาดีมากเลยว่ะ
คือพี่ตั้งใจทำรายการนี้มาเพื่อ เอาของตัวเองมาแกงแล้วก็ แนะนำร้านนี้สรุปก็คือคนที่ได้ก็คือรอดูตอนจบว่าเปรียบเทียบกับร้านไหนร้านนี้อร่อยกว่ามากเลยนะ
ใช่ ใช่ใช่บางร้านอ่ะเราก็ชนะแต่ชนะด้วยความรู้สึกของเราเองนะว่าเราชอบแบบนี้มากกว่าอะไรเหมือนอันนี้เลย
หนูว่าอันนี้หนูชนะ หนูชอบนะ
ไปเปิดร้าน
ทำได้วันละสอง
<laughs> โอเควันนี้ขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์เสียเวลาสุดยอดอันทรงคุณค่า ที่ต้องไปนอน
รีบกลับมาจากเชียงใหม่เพื่อรายการนี้เลยนะ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากฝากมีช่องทางไหนบ้างที่ติดต่อมีผลงานอะไรบ้างตอนนี้
ไปแกล้งน้อง ค่ะก็มี YouTube นะคะมุกวรนิษฐ์ค่ะก็ฝาก
ชื่อช่องว่ามุกวรนิษฐ์เลยนะ
ใช่ใช่ใช่ก็แบบมาจากชื่อจริงๆของมุกไงมุกวรนิษฐ์ก็เป็นแบบมุกวันละนิด
อืม แล้วก่อนมันชื่อช่องหรือว่าชื่อรายการ
ก็มุกวรนิษฐ์ไงเรา
แต่ว่าชื่อรายการคือมุกวรนิษฐ์
ก็มุกวรนิษฐ์หนูก็ทำบ้าทำบออะไรก็ทำเรื่องของมุกหน้า
ครับขอโทษครับก็จะมี IG
แต่ไม่ทำอาหารก็แล้วกันถ้าทำไม่เป็นมุกก็จะทำอะไรที่มุกทำได้
หนังเอาหนังกับพี่เป้อ่ะ
ไปรษณีย์สี่โลกค่ะ
ถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่ค่ะก็จะได้เข้าโรงน่าจะประมาณแบบปีหน้าต้นปี
ซีรีส์
เดี๋ยวติดตามกันละกันค่ะคู่แท้แม่ไม่เลิฟค่ะทางช่อง
มี
GMM 25 on air อยู่เลย
อันนี้ on อยู่
ตอนนี้
on air อยู่เป็นนางเอก
เอ้า เราจะให้เป็นอะไร
เอ้าก็ไม่รู้บางทีก็อาจจะได้เป็นบทแม่หรืออะไรพวกนี้ไง
แม่ ก็เป็นซีรีส์ที่แบบ
อ๋อกับลุกก่อนลุกเหรออ๋อ
แม่ผัวลูกสะใภ้ตีกันใช่กับลูกค่ะ
โอเคได้งั้นก็ฝากไปดูด้วยครับผม
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้พี่หน่องก็น่าจะมาโผล่อยู่ในช่องมุก
ใช่ขอเร็วแบบเร็วมากๆเลยนะ
เช็คคิวแบบปีหน้าให้มันมีบุญคุณกันไปนานๆได้แล้วว่าจบเทปนี้พี่จะเลิกยุ่งกับหนูปะ
โอเคได้วันนี้ขอบคุณมาก ใช่สิ
แต่ลืมบุญคุณคนให้รู้ไว้
วันนี้สวัสดีครับผมฝากติดตามนะฮะฝากกดติดตามช่อง
ไม่ใช่
Tana Everyhis นะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับไปออกทางนู้นครับทางนู้นออก
ไม่ลาไม่กลับอยู่นี่แหละ
ขอร้องเลย
ไหว้พระเหรอพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ